บริการ HeyGen สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการสอบถามเรื่องอะไรคะ พี่เอ๋สวัสดีค่ะ พี่เกียวสวัสดีค่ะ
จ้ะลูกมาเช้าจัง
ใช่ค่ะ หอมอ่ะมีแรงทำงานแล้ววันนี้ ลูกค้าหน้าไหนก็มา บริการ HeyGen สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการสอบถามเรื่องอะไรคะ
นี่ พอดีว่าฉันอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงน่ะ ไอ้ HeyGen เนี่ยมันจะช่วยแปลภาษาจากคลิปวิดีโอภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
แน่นอนว่า HeyGen ทำได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ทราบว่าดิฉันกำลังเรียนสายใครอยู่คะ
ครูสมร
ค่ะ คุณสมรนามสกุลอะไรคะ
นอนเสมอ
ค่ะ คุณสมรนอนเสมอ ถ้าพร้อมแล้ว ใส่แว่นตาอัจฉริยะ แล้วไปดูวิธีการแปลงคลิปจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกกดเข้าไปที่ Video Translation จากนั้นอัปโหลดไฟล์วิดีโอที่ต้องการใช้งาน เมื่อ HeyGen ประมวลผลเสร็จ ให้กดเข้าไปที่ปุ่ม Create New Translation กดเลือกภาษาดั้งเดิม และแปลงเป็นภาษาที่คุณต้องการ เสร็จแล้วกดไปที่ปุ่ม Submit จากนั้น AI ของทาง HeyGen จะประมวลผลให้คุณ โดยใช้เวลาเพียงครู่เดียวเท่านั้น แล้วคุณก็จะได้คลิปวิดีโอแปลงภาษาตามที่คุณต้องการแล้ว ไปดู before กับ after กันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสกภาพถ่ายโฆษณาด้วยมือคุณไปกับ Fair AI วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Fair AI เบื้องต้นใน episode ที่ 1 กันครับ ไปกันเลย Hello everyone. Welcome to the show Create Advertisement Photos by Your Hands with AI Fans. Today we will learn about the basic use of AI fans in the first episode. Let's go.
เพียงเท่านี้เราก็สามารถแปลงคลิปวิดีโอจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วค่ะ
เออเออ อย่างนี้ก็มีด้วยเว้ย เออ ขอบใจขอบใจ เดี๋ยวลองไปใช้แล้วจะมารีวิวให้นะ
ค่ะคุณสมรนอนเสมอ ขอบคุณที่ใช้บริการกับทาง HeyGen นะคะ สวัสดีค่ะ เอาละมาเหอะของใหม่กันต่อดีกว่า หอมจัง เอ๊ะ รีวิวมาแล้ว ไหวแท้ อยากเห็นเหรอ ไปดูกัน
คลิปสอนภาษาอังกฤษจ้า
คุณครูสมรเก่งจังครับ
จริงค่ะ ไม่คิดว่าคุณครูจะเก่งอังกฤษขนาดนี้
จบการรีวิว EP ต่อไปจะเป็นใคร รอติดตาม EP หน้าค่ะ 1 2 3